สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษ Worldwide with English ประจำวันพุธที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ วันนี้ดิฉันสวภาคกัลยาณมิตรจากภาควิชาภาษาอังกฤษ คณะมนุษยศาสตร์มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ หัวข้อที่จะนำมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะ ก็เป็นคำศัพท์น่ารู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุทางเรือนะคะ อุบัติเหตุทางเรือภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า boating accident นะคะ boating accident คำว่า boating นะคะ ก็มาจากคำว่า boat นะคะ B O A T boat นะคะ ที่แปลว่าเรือนะคะ เอ่อ ส่วน accident ก็หมายถึงอุบัติเหตุนะคะ เอ่อ เมื่อไม่นานมานี้เราก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้หลายคนนะคะ เศร้าสะเทือนใจนะคะ กับ เอ่อ อุบัติเหตุทางเรือนะคะ ที่ทำให้นักแสดงสาวท่านหนึ่งนะคะ ก็ เอ่อ เสียชีวิตนะคะ ก็ขอแสดงความเสียใจมายังครอบครัวนะคะ ของผู้ที่เสียชีวิตนะคะ ทีนี้ เอ่อ เผื่อท่านใดนะคะ อยากจะเล่าถึงเหตุการณ์นะคะ เกี่ยวกับ เอ่อ อุบัติเหตุทางเรือนะคะ ไม่ใช่เฉพาะเหตุการณ์นี้นะคะ ก็มีคำศัพท์ที่ เอ่อ จะมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะ ก็เผื่อนำไปใช้ประโยชน์นะคะ ในเชิงวิชาการได้นะคะ ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ก็คือคำว่า boating accident นะคะ ก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะคะ คำนี้ก็ให้ความหมายว่าอุบัติเหตุทางเรือนะคะ เอ่อ คำว่า boating เนี่ย ท่านสามารถเอาไปใช้เวลาท่านจะไปเที่ยวนะคะ โดยการนั่งเรือนะคะ ท่านก็ใช้ว่า เอ่อ I would like to go boating ก็ได้นะคะ I would like to go boating นะคะ ก็คือฉันอยากไปนั่งเรือนะคะ เอ่อ ก็ใช้ได้นะคะ เราอาจจะเจอคำนี้ในลักษณะของ boat นะคะ ที่แปลว่าเรือเฉยๆนะคะ เอ่อ หมายถึงว่าเจอคำว่า boat นะคะ โดยที่ไม่ได้เห็น เอ่อ ในลักษณะของ boating นะคะ สักเท่าไหร่นะคะ ก็ เอ่อ เพิ่มเติมเข้าไปตรงนี้นะคะ ว่าท่านสามารถใช้ในรูปของ ing แบบนี้ได้นะคะ มาดูตัวอย่างประโยคนะคะ ในกรณีที่จะบรรยายถึงอุบัติเหตุทางเรือนะคะ เอ่อ My best friend lost her life in a boating accident last year นะคะ เอ่อ เพื่อนสนิทของฉันนะคะ lost her life นะคะ ก็หมายถึงเสียชีวิตนะคะ จากอุบัติเหตุทางเรือนะคะ เมื่อปีที่แล้วนะคะ I was deeply saddened by her sudden death นะคะ I was deeply saddened นะคะ ตรงนี้ก็ให้ความหมายว่าฉันเศร้าโศกเสียใจมากนะคะ by her sudden death นะคะคำว่า death ก็คือเอ่อตายหรือว่าเสียชีวิตนะคะ เป็นคำนามนะคะ ถ้าทีนี้การจากไปอย่างกระทันหัน ท่านก็ใช้คำว่า sudden เข้ามาวางข้างหน้านะคะ ตรงนี้จึงให้ความหมายว่าฉันเศร้าโศกเสียใจมากกับการจากไปแบบกระทันหันแบบนี้นะคะ มาดูคำศัพท์ถัดมานะคะคำที่สองนะคะเอ่ออันนี้เอามาให้เป็น pattern นะคะ เป็นวลีนะคะเอ่อ lose one's life นะคะ lose one's life นะคะ อย่างเช่น lose his life นะคะ lose her life อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ก็ให้ความหมายว่าเสียชีวิตนะคะเอ่อจริงๆคำว่าเสียชีวิตเนี่ยนะคะ หลายท่านคงรู้จักนะคะ อีกหลายๆคำนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่นนะคะ อย่างเช่นคำว่า die นะคะ D I E die นะคะ หรือ pass away นะคะ อันนี้ก็เสียชีวิตก็จะสุภาพมากขึ้นนะคะ จากจากเวลาที่เราใช้คำว่า die นะคะ หรือถ้าเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตนะคะ ก็สามารถใช้ verb to be และตามด้วย killed นะคะ killed นะคะ K I L L E D นะคะ ก็สามารถใช้ได้นะคะ ไม่ได้แปลว่าโดนฆ่านะคะ แต่หมายถึงว่าเสียชีวิตนะคะ ในกรณีที่เป็นอุบัติเหตุนะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคค่ะ A beautiful lady was killed in the boating accident this morning นะคะ A beautiful lady was killed in the boating accident this morning นะคะ ก็ให้ความหมายว่าสุภาพสตรีหน้าตาดีนะคะ ท่านหนึ่งเสียชีวิตในอุบัติเหตุทางเรือเมื่อเช้านี้นะคะตรง was killed นะคะ ท่านก็สามารถใช้ lost her life ก็ได้นะคะ A beautiful lady lost her life นะคะ ก็คือเสียชีวิตนะคะ หรือ died นะคะ หรือ passed away นะคะใช้แทนกันได้เลยนะคะ ถัดมานะคะ ขอเสนอวลี to be found dead นะคะ to be found dead นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะที่ว่าเอ่อเราไปเจอเขาเป็นศพแล้วนะคะนะคะเอ่อเราก็แปลได้ว่านะคะ พบว่าเสียชีวิตนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะ Matthew was found dead นะคะ ก็หมายความว่า Matthew เนี่ยนะคะ ถูกพบว่าเสียชีวิตนะคะ When the rescue team reached the bank of the river นะคะ When the rescue team reached the bank of the river นะคะ เมื่อทีมกู้ชีพนะคะ มาถึงริมตลิ่งนะคะ อันนี้ก็เราใช้ในกรณีที่ว่าเราไปเจอแล้วปรากฏว่าเขาเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว เป็นศพไปแล้วนะคะ ถัดมาจะเป็นคำกริยานะคะ เวลาที่เอ่อเกิดอุบัติเหตุนะคะ ก็จะมีเคสที่นอกจากเสียชีวิตก็อาจจะมีเคสมีกรณีของบาดเจ็บนะคะคำที่เกี่ยวข้องนะคะกับเรื่องของบาดเจ็บนะคะ ก็คือคำว่า injure นะคะ injure นะคะ ตรงนี้เป็นคำกริยานะคะ ส่วนคำนามก็คือ injury injury เป็นคำนามนะคะยกตัวอย่างค่ะ The driver of the speedboat was badly injured in his right leg นะคะเเราสามารถใช้ adverb นะคะ อย่างเช่น badly มาขยาย injured ได้นะคะ ก็ให้ความหมายว่าบาดเจ็บสาหัสนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคเมื่อกี้นี้นะคะ The driver of the speedboat was badly injured in his right leg ก็ให้ความหมายว่าคนขับเรือเร็วเนี่ยนะคะ ได้รับบาดเจ็บสาหัสที่ขาข้างขวานะคะท่านสามารถใช้คำวิเศษคำอื่นนะคะ ที่ให้ความหมายว่าสาหัส นอกจากคำว่า badly ก็สามารถใช้คำอื่นได้ค่ะ อย่างเช่น critically นะคะ หรือ seriously ก็ได้นะคะ critically seriously นะคะ ก็ใช้แทนที่ badly ได้เลย ให้ความหมายเหมือนกันนะคะ บาดเจ็บสาหัสค่ะอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ Most passengers received only minor injuries in the head-on collision between the two boats นะคะ Most passengers ตรงนี้ก็ให้ความหมายว่าผู้โดยสารส่วนใหญ่นะคะ received นะคะ ได้รับ only minor injuries นะคะ ตรงนี้เราใช้ injuries หมายถึงบาดเจ็บนะคะ ที่เป็น noun เป็นคำนามนะคะ ใส่ minor เข้าไปขยายข้างหน้าเนี่ย ก็หมายถึงบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ให้ความหมายว่าผู้โดยสารส่วนใหญ่ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยนะคะทีนี้มาดูคำที่น่าสนใจต่อนะคะ in the head-on collision นะคะ collision เนี่ยมาจากคำกริยา collide นะคะ ให้ความหมายว่าชนนะคะ head on นะคะ ให้ความหมายว่า head on collision เนี่ยนะคะ ให้ความหมายว่าหัวชนหัวนะคะ หรือว่าประสานงานะคะ อันนี้ก็อยู่ในเหตุการณ์ประสานงานะคะ between the two boats นะคะ ระหว่างเรือทั้งสองลำนะคะคำถัดมานะคะก็คือคำว่า wound นะคะ wound นะคะ W O U N D ค่ะท่านจะใช้เป็นคำกริยาก็ได้นะคะ จะเป็นคำนามก็ได้ค่ะนะคะ ถ้าเป็นคำกริยาก็แปลว่าบาดเจ็บหรือว่าเป็นแผลนะคะ ถ้าเป็นคำนามก็ให้ความหมายว่าเป็นแผลนั่นเอง แผลตัวแผลนะคะ ดูตัวอย่างนะคะ He died from multiple incision wounds to the legs นะคะ He died from multiple incision wounds to the legs นะคะ ก็หมายความว่าเขาเสียชีวิตนะคะจากแผลที่ขานะคะ ที่เกิดจากการตัดนะคะจำนวนหลายแผลนะคะ incision เนี่ยหมายถึงการตัดนะคะ ตัดเข้าไปนะคะ เช่นเวลาผ่าตัดก็เอามีดกรีดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็อาจจะอะไรตัดขาเขาอะนะคะเอ่อถ้าท่านไม่ใช้ incision ท่านก็ใช้คำง่ายๆได้นะคะ ก็คือ cut นะคะ ตรงนี้พอเราพูด incision wounds หรือ cut wounds นะคะ ก็ให้ความหมายว่าบาดแผลที่เป็นที่เป็นผลมาจากการโดนเอ่ออะไรบางอย่างตัดนะคะ หรือเฉือนนะคะ ถัดมานะคะ The boat propeller has badly wounded her left leg นะคะ The boat propeller has badly wounded her left leg นะคะเอ่อ propeller นะคะ P R O P E L L E R เนี่ยให้ความหมายว่าใบพัดเรือนะคะ ใบพัดนะคะ อาจจะเป็นใบพัดของเอ่อเอ่อของเครื่องบินก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นของเรือก็ได้นะคะ ทีนี้ตรงนี้เราใช้ wound เนี่ยเป็นคำกริยาค่ะนะคะ ให้ตามด้วยกรรมนะคะ อันนี้ wound แล้วก็ตามด้วยกรรมก็คือ leg นะคะ ให้ความหมายว่ายังไงประโยคนี้นะคะ The boat propeller ก็คือใบพัดเรือนะคะ has badly wounded นะคะ ก็คือบาดนะคะ บาด เอ่อ her left leg นะคะ บาดขาซ้ายนะคะ badly นะคะ ก็คือเป็นแผลใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นก็เอ่อนะคะ ก็เป็นคำศัพท์นะคะที่ท่านสามารถเอาไปใช้พูดถึงเหตุการณ์นะคะ ที่เป็นอุบัติเหตุนะคะ ซึ่งจริงๆไม่เพียงแต่ boating accident นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นอุบัติเหตุทางเรือนะคะ ก็สามารถนำไปใช้ในอุบัติเหตุลักษณะอื่น เช่น car accident อะไรอย่างนี้ก็ก็ได้เหมือนกันนะคะ เรามาดูกันต่อนะคะ คำถัดไปค่ะ ก็คือคำว่า fall นะคะ fall fell fallen นะคะเอ่อเป็นคำกริยานะคะ อันนี้ก็ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง และสามนะคะ ให้ความหมายว่าตกหรือว่าหล่นนะคะ ร่วงหล่นนะคะ ได้หมดนะคะ The female actress fell from the boat into the river and had to be rescued นะคะ Uh, the female actress ก็คือดาราสาวนะคะ fell from the boat นะคะตกจากเรือ into the river นะคะ ร่วงหล่นลงแม่น้ำ and had to be rescued นะคะ และจำเป็นต้องทำการค้นหานะคะ ถัดมาค่ะ ข้อ เอ่อ คำศัพท์ เอ่อ คำที่เจ็ดนะคะ ก็คือคำว่า plunge นะคะ plunge P L U N G E นะคะ ช่องที่สองและสาม ท่านก็เติม d dog เข้าไปนะคะ ออกเสียงว่า plunged นะคะ plunged อันนี้ก็เป็นคำกริยาเหมือนกันนะคะ ความหมายก็ เอ่อ เหมือนกับ fall fell fallen นะคะ เอ่อ ก็คือแปลว่าตกหรือว่าหล่นนะคะ หรือดิ่งลงนะคะ เอ่อ plunge เนี่ยมักจะใช้กับกรณีที่ท่านร่วงหล่นลงนะคะ สู่แม่น้ำ แล้วก็ เอ่อ หรือ หรือ เอ่อ กระโดดตึกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่จะเป็นลักษณะที่ เอ่อ ร่วงหล่นหรือตกลงนะคะ หรือกระโดดลงจากที่สูงนะคะ ยกตัวอย่างค่ะ Somebody plunged from the deck into the ocean นะคะ Somebody plunged from the deck into the ocean ก็ให้ความหมายว่ามีคนกระโดดจากดาดฟ้าเรือนะคะ หรืออาจจะร่วงหล่นจากดาดฟ้าเรือนะคะ ลงสู่มหาสมุทร ถัดมาคือคำว่า drown ค่ะนะคะ drown นะคะ เอ่อ ช่องที่สองและสามท่านก็เติม ed เข้าไปนะคะ ออกเสียงว่า drowned drowned นะคะ เอ่อ คำนี้ก็เป็นคำกริยาอีกเหมือนกันนะคะ ก็ให้ความหมายว่าจมน้ำนะคะ เอ่อ ยกตัวอย่างนะคะ He fell into the river and drowned นะคะ He fell into the river and drowned นะคะ เอ่อ ให้ความหมายว่าเขาตกลงไปในแม่น้ำนะคะ แล้วก็จมน้ำเสียชีวิตนะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของอุบัติเหตุนะคะ แต่บางครั้งนะคะ ท่าน ท่าน เอ่อ คิดว่าหลายท่านน่าจะเคยเจอนะคะ เวลาที่เจอ drown himself drown herself อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อ อันนั้นใช้หมายถึง เอ่อ กระโดดน้ำตายอะค่ะ เป็นเจตนาที่จะ commit suicide นะคะ เป็นเจตนาทำร้ายตัวเองนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ The old man drowned himself นะคะ The old man drowned himself นะคะ ก็ให้ความหมายว่า เอ่อ ชายชราคนนั้นกระโดดน้ำตายนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีที่ เอ่อ ท่านไม่ได้จมน้ำโดยธรรมชาติเองอะค่ะ คือไม่ได้ว่าร่วงหล่นลงไปแล้วจมเองนะคะ แล้วก็ไม่ใช่กรณีที่ เอ่อ ท่านทำร้ายตนเอง เอ่อ เราใช้ในรูปของ ของ passive voice นะคะ verb to be แล้วก็ drowned เนี่ยนะคะ ก็ เอ่อ อันนั้นจะเป็นลักษณะของการฆาตกรรมนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เอ่อ a lady นะคะ was drowned นะคะ เอ่อ to her death นะคะ A lady was drowned to her death นะคะ ก็ให้ความหมายว่า เอ่อ สุภาพสตรีท่านหนึ่งนะคะ ถูกกดหัวนะคะ หรือว่าถูกทำให้ตายโดยการที่ทำให้เขาจมน้ำนะคะ ก็คือมันไม่ใช่ว่า เมันเป็นการฆาตกรรมอะค่ะ ถัดมานะคะก็คือคำที่ เก้า ค่ะนะคะ คือคำว่า float นะคะ float นะคะ F L O A T float ช่อง สอง ช่อง สาม นะคะ ท่านก็ใช้เติม ed เข้าไปค่ะ ออกเสียงว่า floated นะคะ floated อันนี้ให้ความหมายว่าลอยน้ำนะคะ ยกตัวอย่างค่ะ The body hit the water นะคะ ร่างนะคะตกลงมากระทบแม่น้ำ floated for a few seconds นะคะ ลอยอยู่ สองสาม วินาทีนะคะ and then sank to the bottom of the river นะคะ แล้วก็ sank ก็หมายถึงว่าจมน้ำนะคะ sink sank นะคะ อันนี้ก็เป็นอดีตนะคะ เลยใช้ sank นะคะ แล้วก็จมน้ำนะคะ ลงสู่ the bottom of the river ก็คือก้นบึ้งนะคะ ของแม่น้ำด้านล่างนั่นเองนะคะในกรณีที่ศพนะคะ มันลอยขึ้นมานะคะ ท่านก็สามารถใช้คำนี้ได้นะคะ a body นะคะ float นะคะ ได้ค่ะ a body floats นะ a body was found floating in the river อย่างนี้เป็นต้นนะคะหมายความว่านะคะ พบศพนะคะลอยอยู่ในแม่น้ำนะคะ A body was found floating in the river นะคะคำสุดท้ายนะคะที่จะนำเสนอค่ะนะคะคำนี้ก็มาเป็นวลีนะคะ ก็คือ to be charged with นะคะ to be charged with ก็ให้ความหมายว่าถูกตั้งข้อกล่าวหานะคะดูตัวอย่างนะคะ นี้ก็มาจากหนังสือพิมพ์นะคะ ภาคภาษาอังกฤษนะคะ The Bangkok Post นะคะ The owner and the driver of the speedboat นะคะ have been charged with negligence and operating an unauthorized vessel นะคะ ประโยคยาวหน่อยค่ะนะคะ ประโยคนี้ปรับมาอีกทีนะคะ จากข่าวนะคะ The owner ก็คือเจ้าของนะคะ the driver ก็คือคนขับนะคะ uh, of the speedboat นะคะ ของเรือเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นเจ้าของเรือและคนขับเรือนะคะ have been charged with นะคะ ถูกตั้งข้อกล่าวหา ทีนี้ก็ใส่ข้อกล่าวหาไปนะคะ อย่างในข่าวนี้ก็ใส่คำว่า negligence นะคะ ฐานเพิกเฉยละเลยนะคะ ก็ไม่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายนะคะ and operating นะคะ ก็คือดำเนินนะคะ หรือว่าตรงนี้หมายถึงขับเคลื่อนนะคะ uh, an unauthorized vessel นะคะ V E S S E L vessel ก็หมายถึงเรือค่ะนะคะ uh, unauthorized ก็ให้ความหมายว่าไม่ได้รับอนุญาตนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อหาอีกข้อหาหนึ่งก็คือนะคะ ขับขี่เรือที่ไม่มีใบอนุญาตนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็อันนี้เป็นคำศัพท์นะคะที่คิดว่าท่านสามารถเอาไปบรรยายนะคะเหตุการณ์ที่เป็น accidents นะคะอุบัติเหตุนะคะแล้วก็ตัวอย่างที่นำมาประกอบก็จะเป็นลักษณะของ boating accident นะคะก็คืออุบัติเหตุทางเรือนะคะ ครั้งนี้นะคะก็ขอแสดงความเสียใจนะคะกับการสูญเสียและการจากไปนะคะของดาราสาวนะคะที่เรารู้จักกันดีนะคะการแสดงความเสียใจนะคะก็มีคำพูดที่เขาใช้ว่า please accept our deepest condolences นะคะ please accept our deepest condolences นะคะก็หมายถึงว่าขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะคะ to the actress นะคะ the actress uh, families and friends นะคะก็แสดงความเสียใจมายังครอบครัวแล้วก็เพื่อนฝูงนะคะ วันนี้เวลาของรายการนะคะก็หมดลงแล้วนะคะก็ดิฉันเสาวภาคย์ กัลยาณมิตรนะคะก็จะกลับมาพูดคุยกับท่านผู้ฟังนะคะ ด้วยสาระดีๆเกี่ยวกับ ภาษาอังกฤษนะคะทุกวันจันทร์และวันพุธนะคะที่ทุกวันพุธที่หนึ่งและที่สามของเดือนนะคะในช่วงเวลาเช้าๆแบบนี้นะคะและท่านสามารถติดตามรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษทาง YouTube นะคะ พิมพ์คำว่า NURADIO นะคะมีวิดีโอที่มีเนื้อหาสาระดีๆนะคะที่เป็นการบริการวิชาการของทางภาควิชาภาษาอังกฤษนะคะคณะมนุษยศาสตร์นะคะมายังท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ